สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ สเปคตัวนี้นะครับ ts10 แรม หกร้อยยี่สิบแปด นะครับ สอง ซี พี ยู แปด core นะฮะ สอง ซี พี ยู แปด core นะครับ ใส่ซิมการ์ด สี่จี Wi-Fi ห้าจี CarPlay ได้หมดนะครับผมตัวนี้ YouTube Google Map สั่งงานด้วยเสียงรวดเร็วนะครับ มานะฮะ ทดสอบทดสอบ ตอบสนองไวมากนะครับตัวนี้ control พวงมาลัยครบชุดนะฮะสมบูรณ์นะครับ รองรับกล้องหลัง เอ เอช ดี นะครับ ชัดมากนะฮะตัวนี้ เรียบร้อยนะฮะ Google Map ได้นะครับ งานปลั๊กตรงรุ่นนะฮะสำหรับรุ่นตัวนี้ไม่มีแอมนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ รุ่นมีแอมต้องบายพาสแอมนะครับ ไปเมกะบางนา เรียบร้อยนะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ครบถ้วนนะฮะ ลงแอปผ่าน Play Store ได้หมดนะครับผม JOOX ได้ Spotify ได้นะครับ แล้วก็วิทยุสมบูรณ์นะฮะ ชัดเจนฮะ มานี้นะครับ ระบบเสียง dsp Built-in นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขสามสามสี่สี่เข้าสู่ซอยชวาหนึ่ง
แล้วก็แสงหรี่ตามไฟหรี่นะครับตัวนี้ ตรงรุ่นเลยนะฮะ ดูอีกทีนะครับ แรม หกร้อยยี่สิบแปด จอ คิว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะฮะ แรม หกร้อยยี่สิบแปด นะครับ จอ คิว แอล อี ดี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ